สวัสดีครับผมนี่อีกหนึ่งเหรียญนะครับผมเป็นอีกหนึ่งเหรียญครับหลวงปู่พระสีวลีนะครับ วัดท่าซุงนะครับ รุ่นบูรณะพระอุโบสถนะครับ 7 กันยายน 2567 นะครับเนี่ยครับ เหรียญใหม่พร้อมกล่องเลยนะครับ ของแท้จากวัดครับบูชาจากที่วัดท่าซุงมาเช่นเดียวกันนะครับผม ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วนะครับเหรียญหลวงพ่อขนมจีนนั่นแหละครับผมบูชามาพร้อมกันเลยครับผม เหรียญพระสีวลีนะครับ เหรียญนี้เหรียญละ100 บาทนะครับ100 บาทครับที่วัดก็มีเยอะอยู่นะครับผมเป็นเนื้อทองเหลืองเดี๋ยวเราแกะดูข้างในครับ ว่าจะข้างในองค์พระจะเป็นแบบไหนครับ จะสวยงามแค่ไหนนะครับ นี่นะครับผมด้านหน้าจะเป็นหลวงปู่พระสีวลีนะครับ ตัวหนังสืออาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ กล้องผมอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูข้างหลังกันครับว่าจะเป็นอะไรนะครับผมก็ยังไม่ทันได้ดูเหมือนกันนะครับอ๋อข้างหลังเป็นหลวงพ่อพระราชพรหมยานเช่นเดียวกันนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเรานะครับ วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีเหมือนกันนะครับ ผมนี่ครับ อันนี้ตัวหนังสือจะชัดหน่อยครับ แล้วก็จะมีอักขระอะไรลายกระนงลายกระหนกอะไรของตามเหรียญนะครับผมเหรียญละ100 บาทนะครับ ก็ไม่ถือว่าแพงมากนะครับ นี่ครับหลวงปู่สีวลีนะครับ เป็นพระที่ถือว่ามีโชคลาภมากที่สุดแล้วนะครับผมนี่ครับผมพร้อมกล่องเลยครับผมไม่แพงครับ100 บาทครับ เป็นคลิปเราทำบุญกับทางวัด ทางวัดเขาก็สัมมนาให้เราเราก็แจกให้เรา หรือเราจะไปเช่าที่ศูนย์วัตถุมงคลก็ได้นะครับผมบูชาพระก็เหมือนเราได้ทำบุญกับวัดด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมที่ติดตามนะครับ